สวัสดีครับน้องเอ็กซ์
สวัสดีพี่ครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะครับพี่
ตอนนี้ เอฟ ซี เราเยอะมากนะนะครับก็ชอบสอบถามมาว่าสถานที่ตั้งเราอยู่ไหนครับน้องเอ็กซ์
ครับผม อ่าสาย
ช้าๆช้าๆสักครั้งหนึ่งฮะ
ได้ครับผมสายตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนครับพี่โรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับผมอยู่ตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพี่พระรามสองมาเจอเราได้ครับผม
ได้อยู่นะ
ถูกต้องครับผม
ตื่นแล้วนะ โอเคได้อยู่
<laughs> เจอแล้วพี่บรรยากาศดีอยู่ไหนครับผม
วันนี้ทำหลายคันหน่อยวันนี้มีอะไรมาฝาก
ไปแล้วพี่
เอฟ ซี กันครับผม
วันนี้เราเป็นมีเป็นรถตู้หัวจรวดพี่พีหลังคาสูงครับผมหรือชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า Toyota Commuter Hiace ครับพี่พีปีสองพันสาม
สวยๆเลยนะ
ครับผมมาพร้อมเครื่องดีเซลแน่นๆเลยครับพี่พี
สวยๆเลยมาดูพร้อมกันน้องเอ็กซ์
ครับผม โอเคครับพี่
วันนี้นะครับผมเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับสิ้นสุดการรอคอยนะจ๊ะ
ครับ
มาดูพร้อมกันเพื่อนๆรถตู้นะครับหัวจรวดไฮเอทนะครับปี
ครับพี่พี
สองพันสาม นะครับ
ครับผม
รถเดิมสวยมากๆบอกเลยน้องเอ็กซ์
ครับพี่พี
เครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ นะครับ
ใช่แล้ว
ขับอย่างมันๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นตัวพิเศษหลังคาสูงด้วยนะครับ
ครับผม ต้อง
นะครับล้อแม็กนะครับยางใหม่แล้วก็มีกันชนหน้าหลังนะครับสแตนเลสทั้งคันเลยนะครับ
ครับผม
สวยครับโอ้โห ดูซะเพื่อนๆนี่ยังไม่เห็นภายในนะน้องเอ็กซ์
ครับผม ใช่ภายในนี้ครบ
พี่บอกเลยว่าภายในนี่คือส่งเข้าปลาแห้ง
ปลาแห้งประกอบครับผม
ประกวดครับผม มาดูฉากนี้กัน
ครับผม
เอฟ ซี เนี่ยติดตามมาเยอะมากนะกับรถตู้ของเรานะครับมาดูคันนี้ก่อน
เห็นถามกันมาเยอะครับผม จัดให้จัดให้
ต้องไม่ควรพลาดเลยนะครับผมคันนี้สวยๆเลยนะจ๊ะโอ้โห
ครับ
อ่ะขอดูภายในหน่อย อ่ะขอเสียงหน่อยครับน้องหลังครับผม โอ้โห เพียงนิ้วสัมผัส
ครับผม
ติดยังไม่ทันชึ่งเลยแผงประตูสวยงามนะครับม่านเมื่อยครบคันนี้ทำเองไหม
โอ้โหขับเองครับพี่
นุ่มไหม
นุ่มมาก
สุดยอดนะ
วี ไอ พี คันนี้
เราไม่ได้อวยรถเราเองนะ
ไม่ได้อวยไม่ได้อวย
ขอบคุณมากๆนุ่มทุกคันน้องหนังรถเดิมสวยมากๆนะครับถ้ารถดีต้องใส่ปลาเก๋านะ
ครับพี่พี เอาเรื่อง
ดูซะก่อน เบาะสวยสะอาด
ครับพี่พี
ทุกตัว
ถูกต้อง
พวงมาลัยก็ยังสวยคอนโซล
อ่า
ก็ยังสวยอยู่นะครับ
ครับผม
โอ้โหสวยมากๆน้องเอ็กซ์
บอกว่าเรียบเนี่ยนะ
แม่ไปดูฝั่งนู้นกันแผงประตูนะครับแล้วก็ม่านสวยสะอาดทุกบานนะ
ครับผม
คอนโซลที่บอกเลยว่าแทบจะไม่มีรอยนะครับแต่ดูดูดู
ถูกต้องใจรักษามากๆครับ
นี่ฮะดูซอกประตูมุมก่อนนะครับรถก็ถือว่าติดเดิมมากๆนะ
ครับผม ใช่
ไม่มีชนหนักจมน้ำนะเพื่อนๆ
มั่นใจได้
แหมแต่เห็นสภาพนี้ก็รู้แล้วเนาะ
ครับผม
คอนโซลสวยสะอาดมากๆนะครับ
ใช่
ช่องแอร์นี่ก็ยังเดิมเลยเห็นไหม
ครับผม
มีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับ
ใช่
สวยๆกันเลยทีเดียวมีกล้องหน้าด้วยนะครับ
ครับพี่พี
สวยๆเลยนี่ สวยนะ คันนี้แต่ง วี ไอ พี ด้วยดูเบาะเบอร์สวยสะอาดหมดทุกชิ้นเลยเห็นไหม มาขอดู
อ่ะเดี๋ยวก่อนครับพี่พีคันนี้
ทำไมครับน้องเอ็กซ์
ผมเห็นว่ามีประกันด้วยครับพี่พีครับผม
แล้วก็มี book service ด้วย
เหลือ ถึงเดือนใช่บุ๊กสบิทครบครับพี่พี
อย่างเจ๋งอ่ะ
ใช่แล้วนั่นเลย
อ่ะไม่เป็นไร
ครับผม
อันนี้ให้ลูกค้าไปด้วยประกันเหลือด้วยนะ
ใช่นี่ดูคร่าวๆแล้วนะใช่
อ่ะเดี๋ยวดูกลับกลับก่อน
ครับผม หิวเลยนะ
เล่นคนเดียวก็เล่นไป
ครับผม
ขอดู แถวที่สองนะครับพ่อบ้าน สวัสดีครับแหมไม่ยอมออกกล้องนะคนนี้นะ
ครับ
นี่คือเบื้องหลังอีกหนึ่งอีกหนึ่งคนของเรา
คนบุคคลลึกลับครับ ครับผม
พี พี Auto จัดให้ดูคอนโซล ภายในนี่สวยสะอาดนะ
ใช่
ดูละเอ็กก่อน
สวยมากข้างบนนี่อย่างกับแอร์
ลองให้ดูนี่ก่อน
ครับผม
นี่จอแบน
จบ
ทีวีจอแบนของแท้นะ
ครับพี่
คือหน้านี่แบนไปกับคอนโซล สวย
ทำเป็นเล่น
สวยสะอาด
ครับผม
วี ไอ พี จ๋าจ๋า
แล้วคันนี้ต้องบอกเลยว่าพี่แอร์นี่เป็นไมโครบัสแล้วนะครับผม
สุดยอดเลยนะอ๋อเนี่ยตัวนี้ใช่ไหม
ใช่พี่เห็นว่า ทำมาเกือบถูกต้องครับพี่
ทำมาเท่าไหร่นะ
ทำมาเกือบสามหมื่นกว่าบาทครับพี่รวมๆสามหมื่น
โอ้โหน้องเอ็ก บอกเลยว่าสวยมากๆขอดูแถวสามหน่อยน้องหลัง
ครับผมโอ้โห
โอ้โห
เรียบเนียนครับผม
นุ่มนวลนุ่มนวลจริงๆดู
ครับพี่
เพื่อนๆ นี่ตกลงนี่ซื้อมานี่ไม่ได้นั่งใช่ไหมเบาะหลังเนี่ย
ถูกต้องครับพี่
นี่ฮะวี
สวยมาก
ไอ พี ดีจริงๆโอ้โหเลยฮะ
แอร์เย็นชุ่มฉ่ำครับผม
ไหนๆก็มาแล้วดูแถวหนึ่งสองสามแถวที่สี่ใช่ไหม
ครับผม
นี่ แม่ ม่านเมื่อนี่ก็ยังสวยสะอาดทุกอันเลยนะน้องเอ็กซ์ดูซะก่อนเห็นไหม
ครับพี่
แม่มันช่างงดงามจริงมาดูท้ายกันดีกว่าขอดูท้ายหน่อยน้องหลัง โอ้โห
งามครับพี่
ตื่นเต้นอีกแล้ว รถที่ถือว่าสวยมากๆนะ
ครับพี่
ก่อนที่จะดูภายในเนี่ยเดี๋ยวดูฉากนี้ก่อน
เรียบร้อยอย่างมากๆครับ
เอ้ยโอ้โหเห็นสามคนนี่อย่างหล่อเลยนะทีมงานเรานี่ฮะ
ครับผม
มีไล่ฝาหลังด้วย
ไล่ฟ้าครับพี่
ม่านนี่คือสวยทุกอันเลยนะน้องเอ็กซ์
ถูกต้องครับพี่รักษามาก
เห็นไหมเนี่ยโหเงยคอมากเลยนะตะคริวขึ้นแล้วเนี่ย แต่สวยจริงเพื่อนๆดูสะอาดมากๆนะครับแล้วดูความเดิมสิดูฮะ
ครับผม ชงภาพอย่างดี จ้า
ดูความสะอาดของรถเขาเลยครับเม็ดอาร์คนี่อยู่ครบเลยนะคืออันนี้ไม่ใช่มีใครเอาตะเกียบมาจิ้มเล่นๆไม่ใช่นะ
จ้า
นี่คือซีลเดิมโรงงานเลยนะ
ทำมา ครับผม
นี่ฮะที่บอกว่าแอร์ไมโครบัสนะครับ ใหม่ๆเลยนะฮะไม่ใช่มินิบัสนะที่มินิบัสเป็นรถเขียวนะ
แอร์แห้ง
อืม ตัวนี้บอกเลยว่าเกือบสามหมื่นลูกค้าติดมาแอร์เย็นมากนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
มาดู ภายในด้านหลังมั่ง โอ้โหดูเบาะเลยฮะดูฉากนี้ซะก่อนเพื่อนๆ โอ้โหนึกว่ายานสตาร์เทค ดูสิฮะ
สวยจริงครับพี่
คันนี้บอกเลยไม่ควรพลาดเพื่อนๆจ๋า
ครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
ปิด ฝาท้ายได้เลยไปดูเครื่องยนต์กันหน่อย กันชนหน้านี่ก็มีให้นะสแตนเลสนะเพื่อนๆยังสวยเลยเห็นไหม นะฮะ ภาษีสองห้าหกเจ็ด ใช้กัน
ยาวๆครับพี่
ยาวๆประกันเหลือให้ด้วยที่น้องเอบอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่ถึงเดือน
ขอดูเครื่องยนต์หน่อย
มีนาครับผม อ๋อ
ห้องเครื่องก็ สวยสะอาดนะ น้องหลังดึงให้พี่ดูหน่อยสิมีมีฟันไหม
ผ่าน
รถไม่มีฟันเลยน้องเอ็กซ์
วันวันครับผม
ควันนะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดน้องเอ็กซ์จริงๆบอกเลย
ครับพี่
มาแล้วจ้ะน้องเอ็กซ์มาแล้วจ๋า
ครับ
รถตู้ไฮเอท
ครับ
หัวจรวดปีสองพันสาม
จ้า
รถบ้านเดิมสวยมากๆเห็นแต่ง
ครับผม
วี ไอ พี ไหม
ถูกต้อง
แอร์ไมโครบัสอีก
ใช่
นะครับผมไม่ใช่รถปอนะถ้าปอจะใหญ่กว่า
คือรถ อือฮึ
ถ้าไมโครบัสจะเล็กๆทันนั่งไหมเนี่ย
ครับพี่ดี ไม่ทันครับ เกิดมาเจอรถ
เท่าไหร่ดีคันนี้
คันนี้จัดไปเบาๆพี่ สองแสนสองหมื่นห้าพันบาทพอครับผมโอ้โห
ตุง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 
ราคานี้สำหรับ เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้นะ
ต้องรีบเลยนะ
แคปรูปมาเลยครับผม
ดูซะก่อนดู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 นี่
ดูจากฉากไกลๆนะ
อย่างเท่อะ
หัวจรวดหลังคาสูง
ลืมบอกไปคันนี้
ใช่พี่
ไม่เคย รับจ้างด้วยนะ ขับรถใช้กันเองในครอบครัวนะ
อ่า ครับผม
รถถึงสะอาดได้ขนาดนี้ครับรถเรียบร้อยอย่างมากๆเลยนะครับสองแสนสองหมื่นห้าพันบาทไม่แพงเลยมีอะไรฝาก
ใช่ ใช่แล้ว
เอฟ ซี ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน้าเพจเฟซบุ๊กครับพี่ชื่อ พี โตคาทู Channel ครับพี่ทั้งในแฟนเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ YouTube เลยครับผมชื่อเดียวกันเลยพี่
ขอบคุณมากๆเลย
ครับผม
เดี๋ยวมาดูต่อว่า อี พี หน้าเรามีอะไรมาฝากกันขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
จัดไปครับพี่